เดี๋ยวนี้เรียกนิวอย่างเดียวไม่ได้แล้วสิ
ยังไงดีอะ
เอ่อ CEO นิว ประมาณนี้เปล่า
คือตำแหน่งมากขึ้นภาระมากขึ้นค่ะรายจ่ายมากขึ้นด้วย
หนักขึ้นเรื่อยๆเนาะ
แต่สนุกค่ะ
สนุกมากนะครับ ก็เห็นแบบโอ้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องมาแสดงความยินดีด้วยนะครับก็
ขอบคุณค่ะพี่เป้
ตอนนี้จากเราอยู่เบื้องหน้าเนาะ
ค่ะ
มันขยับมาเป็นเบื้องหลังแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เบื้องหน้าก็ยังไม่ทิ้งแหละ
ไม่ทิ้งค่ะ แต่ว่าเบื้องหน้าอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง จากที่เป็นดูโอก็ฉายเดี่ยวนิดหน่อย
อ่านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เบื้องหลังเป็นยังไงบ้างครับการทำงานเบื้องหลังจริงๆจัง
คือพอจากตอนที่ตอนที่เราแบบเป็นเบื้องหน้ามา 20 กว่าปีอะค่ะ มีคนทำทุกอย่างให้ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆ แต่พอมาทำเองมันเหนื่อยมากเลยนะคะ เหนื่อยแบบ เฮ้ย เอาจริงว่า
เฮ้ย
พอสองปีผ่านมา เหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าทุกอย่างไม่มีคำว่าง่ายพี่เป้
ดี
แม้แต่การประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยง่าย ชีวิตมันไม่เคยง่าย มัน challenge แล้วมันท้าทายแล้วเรารู้สึกว่า เราแค่ถามตัวเองว่าเราสู้แล้วเราสนุกกับมันจริงหรือเปล่า
อ่า
ถ้าเรายังสนุกอยู่เราก็ลุยกันต่อแค่นั้นเอง
เออทุกวันนี้ก็สนุกนะครับเพราะพอเราสนุกเนาะผลงานมันก็ออกมาดี
ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ทำหลากหลายมากๆเลยทีเดียว ไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหมเหนื่อย
ไม่ได้ทำคนเดียว
ชวนใครมาทำบ้างด้วยแบบคุณคุณคุณเป๊กคุณมาชวนชวนทำด้วยไหม
อ๋อ คุณเป๊กเป็นฝ่ายสนับสนุนทางด้านการเงินค่ะ
โอ้ยดีจังเลย วันนี้มาด้วยวันนี้มาด้วย
ป๋าดันค่ะป๋าดันใช่
ป๋าดันป๋าดัน
คือจริงๆอะเป๊กถ้าถามว่าอยู่ในวงการมายาวนาน 20 กว่าปีแล้วอะเราเราเรา
ครับ
plan อะไรในชีวิตเรา เราจะเป็นนักร้องแบบนี้อยู่หรอแต่นิวก็เลยมีคำตอบว่าโอเค
อ่า
นิวเคยได้รับโอกาส แค่วันนี้นิวเปลี่ยนจากเบื้องหน้ามาเป็นเบื้องหลังนิวให้โอกาสกับน้องๆบ้างค่ะ
ครับ อ่าดีจังเลยนะครับ นอกจากจะมี support จากคุณเป๊กแล้ว
ค่ะ
มีใครมาช่วยแบบว่าเป็นแบบ partner บ้างไหมอ่ะ
มีคนคนหนึ่งที่หลงทางมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าไปเรียกว่าหลงทางเลยเหรอ
เพราะเขาเคยมาเป็นสไตล์คือเป็น styling styling ให้นิว คือนิวอะชอบแบรนด์ของเขามากชื่อสวพล แล้วเขาแบบไปดังที่เมืองนอก
อังกฤษอังกฤษ
ใช่ไปดังที่อังกฤษแล้วเขาแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งเขามาทำทำชุดให้นิวจิ๋วมาเป็นดีไซเนอร์ให้นิวจิ๋วแล้วก็วันหนึ่งเราคุยว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้ยังไงอะเราอาจจะเปลี่ยนแผนของการเป็นศิลปินเขาเลยบอกว่างั้นเธอเปิดค่ายสิอ่ามันก็ตรงกับที่สามีบอกว่าเปิดค่ายเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อเหรอ คิดไปแล้วเออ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  ก็เลยชวนเขามาร่วมเป็น partner ด้วย
ก็มาเลยสิคะ
งั้นก็เลยมาเลยสิครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไบรท์หน่อยครั
อ่า
บ มาแล้วตรงนี้เชิญครับเชิญ
ใช่ค่ะ
โอ้ย นี่ฮะ ร่วมหัวจมท้ายกันมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เปิดไหมเปิดไหมลองเช็คเสียงสิ
เหรอ
ฮัลโหลโอเค
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคนะฮะยังไงครับวันนั้นตบปากรับคำกันคุยกันเล่นๆ สุดท้ายมันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา
เหมือนตอนนั้นเราอยู่เชียงใหม่ปะ
ใช่
กำลังไปทำบุญ
ใช่ค่ะไปทำบุญค่ะแล้วก็ สารตะเอ๊ะ คิดว่าน่าจะทำได้นะ ค่ายเล็กๆ พี่เป้ค่ายเล็กๆค่ายเล็กๆทำ
เล็ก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 
ตอนเริ่ม
production เล็ก
เริ่มจากแม่ก่อน
ๆ นิวอยากทำประกวดร้องเพลงค่ะ เอาจริงๆนะนิวนิวอยากประกวด KPN อยากประกวดยามาฮ่าสยามกลการสมัยก่อนมัน
สนุกมากเลยนะ
ฉัน อู้เห็นเขาประกวดแล้วชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ประกวด
เออ
พอโตขึ้นเรารู้สึกว่าอยากจะทำบ้าง ก็เลยทำรายการ KTK คายตะขาบ
เออ นะฮะออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วก็ได้โอ้โหน้องๆ
ค่ะ ใช่
คุณภาพมากันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ตอนนั้นที่คุยกันเล่นๆน่ะแล้วเราพอตกปากแล้วครับต้องทำอ่ะ รู้สึกไงบ้างมันยังไงฮะเราต้องย้ายฐาน จากอังกฤษมาอยู่เมืองไทยเลยไหมหรือยังไงฮะ
ไม่คือตอนนั้นนะครับ เอาเอาเป็นว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะเราก็บอกอ่ะทำให้สุดไปเลย
อ่า
เราเราก็คุยกับนิวว่าเราจะทำการประกวดร้องเพลงทั่วไปไม่ได้ เราก็เลยต้องทำยังไงให้มันแตกต่าง
ค่ะ
แตกต่างหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
มาก
แตกต่างซะจนคนเข้าไม่ถึง
มากค่ะ ต่างมากเลยค่ะ เป็นแฟชั่นแฟแฟชั่นผสมกับการประกวดร้องเพลง
ทุกทุก EP ที่ปล่อยไปพี่เป้สนุกกับการอ่านคอมเมนต์คนคนคอมเมนต์
ๆพบพบ
อ่ะ
รายการ
เอ่อกรรมการเป็นใครพัชชาอย่างเงี้ย
ดินิว
นี่นิวตอนนั้นเขายังบอกว่ามีคอมเมนต์ว่า นี่นิวประกวดร้องเพลงได้เหรอคะนิวบอกนิวไปเถียงเขาเลยนะว่าเขาร้องได้เธอเธอไปฟังเขาอะไรเงี้ยจนทุกวันนี้นี่นิวแบบ
เออ โอ้โห
เดินสายร้องเพลงอะค่ะ
ครับ
เกสการเก้า
ใช่ค่ะ เก่งมาก
แล้วก็มีเป้ยอย่างเงี้ยฮะ
อะไรเงี้ย ค่ะได้ไปเรื่อย
แค่แค่แค่กรรมการก็ไม่รู้จะเอาชีวิตฝากใครแล้วครับ ฝาก
เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ดีกว่า
ก็สนุก ใช่มันเป็นคอนเทนต์ค่ะสมัยนี้
เออเป็นคอนเทนต์ดีๆใหม่ๆขึ้นมานะเกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้ก็ก้าวมาถึง 2 ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะเป็นไงบ้างครับคุณไป
โอ้เราหมดน้ำตากันไปกี่ถัง
หมดน้ำตากันเลยเหรอ
มันมันเป็น indus เราเอาอย่างนี้ก่อนว่า เราอยู่วงการไปอยู่วงการแฟชั่นนิวอยู่เบื้องหน้า
ค่ะ
ครับ
แต่พอเราต้องมาทำเบื้องหลังครับ มันเป็นอะไรที่เราต้องต้องเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกอะทุกอย่างเลยอะเรียนรู้เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่เนาะเริ่มต้น
เริ่ม
ครับ
แต่แรก
ต้นใหม่ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ก็มาได้สุดแล้วนะ
ค่ะ
ใช่
ในเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะฮะ เอางี้ดีกว่า พูดแบบนี้เราจะได้เห็นภาพไปพร้อมกันนะฮะ พี่เป้มี VTR นะครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เข้าสู่ปีที่2เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ทำอะไรกันมาบ้าง ไปดู VTR พร้อมกันตรงนี้เลยครับ
อาจจะหนึ่งชั่วโมงนะครับ VTR
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวเราแอบแวบไปทางนี้หน่อย